อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันชื่อนางสาว Fateehah Kusulong รหัสนักศึกษา 652441009 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ทักษะการเขียน ในรายวิชาภาษาเพื่อการสื่อสารสำหรับครูค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของทักษะการเขียนกันนะคะ การเขียนก็คือการสื่อสารชนิดหนึ่งของมนุษย์ที่ต้องอาศัยความพยายามและฝึกฝน การเขียนเป็นการแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก ความต้องการ เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้ผู้รับสารสามารถอ่านได้เข้าใจ ได้ทราบถึงความรู้ ความคิด ความรู้สึก ความต้องการ แล้วสามารถนำมาบอกต่อกับบุคคลอื่นให้ได้ความรู้ที่ผู้รับสารนั้นได้รับ เครื่องมือในการเขียน เช่น ดินสอ ปากกา สี พู่กัน กระดาษ กระดาน และอื่นๆ การเขียนจะต้องเขียนเป็นภาษา ซึ่งอาจเขียนเป็นภาษาเดียวหรือหลายภาษาก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ความหมายและความสำคัญของการเขียน การเขียนหมายถึง การถ่ายทอดความรู้ ความรู้สึกนึกคิด เรื่องราว ตลอดจนประสบการณ์ต่างๆ ไปสู่ผู้อื่นโดยใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอด การเขียนเป็นวิธีการสื่อสารที่สำคัญในการถ่ายทอดความรู้ ความคิด และประสบการณ์ เพื่อสื่อไปยังผู้รับได้อย่างกว้างไกล นอกจากนั้นการเขียนยังมีคุณค่าในการบันทึกเป็นข้อมูลหลักฐานให้ศึกษาได้ยาวนานอีกด้วยค่ะ หัวข้อต่อไปก็คือจุดประสงค์ของการเขียน ก็คือ 1 เพื่อบอกเล่าเรื่องราว เช่น เหตุการณ์ ประสบการณ์ ประวัติ และอื่นๆ 2 เพื่ออธิบายความหรือคำ เช่น การออกกำลังกาย การทำอาหาร คำนิยามต่างๆ และอื่นๆ 3 เพื่อโฆษณาจูงใจ เช่น โฆษณาสินค้า ภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์อื่นๆ 4 เพื่อปลุกใจ เช่น บทความสารคดี เพลงปลุกใจ และอื่นๆ 5 เพื่อแสดงความคิดเห็น 6 เพื่อสร้างจินตนาการ เช่น เรื่องสั้น นิยาย นวนิยาย และอื่นๆ 7 ก็คือเพื่อล้อเลียน เช่น บทความการเมือง เศรษฐกิจ เป็นต้น 8 เพื่อประกาศแจ้งให้ทราบ เช่น ประกาศการทางราชการ ประกาศรับสมัครงาน เป็นต้น 9 เพื่อวิเคราะห์ เช่น การเขียนวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมือง วิเคราะห์วรรณกรรม และอื่นๆ 10 เพื่อวิจารณ์ เช่น วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล วิจารณ์ภาพยนตร์ วิจารณ์หนังสือ 11 เพื่อเสนอข่าวสารและเหตุการณ์ที่น่าสนใจ 12 เพื่อกิจธุระต่างๆ เช่น จดหมาย การกรอกแบบรายการ และอื่นๆ และหัวข้อต่อไปก็คือลักษณะของการเขียนที่ดี ก็คือ 1. ชัดเจน ผู้เขียนต้องเลือกใช้คำที่มีความหมายเด่นชัด อ่านให้เข้าใจง่ายไม่คลุมเครือ 2. ถูกต้อง ในการเขียนต้องคำนึงถึงความถูกต้อง ทั้งในด้านการใช้ภาษา ความนิยม และความเหมาะสมกับกาลเทศะ 3. กะทัดรัด ท่วงทำนองการเขียนจะต้องมีลักษณะใช้ถ้อยคำน้อยแต่ได้ความหมายชัดเจน 4. มีน้ำหนัก งานเขียนที่ดีต้องมีลักษณะเร้าความสนใจ สร้างความประทับใจ 5. มีความเรียบง่าย งานเขียนที่ใช้คำธรรมดาที่เข้าใจง่าย และหัวข้อสุดท้ายก็คือ ความสำคัญของการเขียนและประโยชน์ที่ได้รับ ก็คือ 1. เป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่ต้องการถ่ายทอดความคิดความเข้าใจ และประสบการณ์ของตนเองออกเสนอผู้อ่าน 2. เป็นการเก็บบันทึกรวบรวมข้อมูลที่ตนได้มีประสบการณ์มาก่อน 3. เป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่ง ในเรื่องที่ผู้เขียนเกิดความรู้สึกประทับใจหรือมีประสบการณ์ 4. เป็นเครื่องถ่ายทอดมรดกวัฒนธรรม เช่น ถ่ายทอดสมัยหนึ่งไปสู่อีกสมัยหนึ่ง เป็นต้น 5. เป็นเครื่องมือพัฒนาสติปัญญา เนื่องจากการเรียนรู้ทุกอย่างต้องอาศัยการเขียนเป็นเครื่องมือสำหรับบันทึกสิ่งที่ได้ฟัง และได้อ่านและนำไปสู่การพัฒนาสืบต่อไปค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์